สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนเดินเที่ยวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ดาวก็อยู่ที่เมืองมาลาก้า ประเทศสเปนใต้นะคะ เมืองมาลาก้านี่อยู่ทางใต้สุดของประเทศสเปนเลยนะคะ
โอ้
ดาวจะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวข้างบน้นู่น
ขึ้นบันไดอีกแล้วพี่น้องเอ ย
ข้างบนปราสาทนู่นนะคะ แต่ว่าต้องเดินขึ้นบันไดไปดูสิคะทุกคน บันไดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
วิวข้างบน
แต่ว่าโชคดีนะคะทุกคนวันนี้มีแดดออกนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ เดินได้สบายมากๆเลยค่ะ
ย้อนแสงนะ
เราจอดรถไว้ไกลมากๆเลยค่ะทุกคน
อีกนิดเดียว
แล้วก็เดินมานะคะ
ถึงแล้ว
ถ้าไม่มี GPS นี่มาไม่ถูกเลยนะคะทุกคน <laughs> ไปไหนๆก็ต้องพึ่ง GPS นะคะ นี่นะคะ เราเดินมาไม่สูงเท่าไหร่นะคะ แต่วิวก็เริ่มสวยแล้วนะคะทุกคน สูดอากาศบริสุทธิ์ไปด้วยนะคะ ลมก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะทุกคน ก็อาจจะดูไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่นี่ตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยจะมาเที่ยวกันนะคะ นู่นค่ะ เริ่มเห็นตึกในตัวเมืองแล้วนะคะทุกคน วิวสวย ชอบค่ะแบบนี้ ระหว่างทางเดินขึ้นมาค่อนข้างจะชันนะคะ เราก็แวะพักกันเป็นที่ๆนะคะ เดินขึ้นมาเหนื่อยเลยค่ะ แต่ว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้โชคดีนะคะ ท้องฟ้าเปิดนะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้าสดใสมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเห็นวิวทะเลนะคะ ตรงนู้นจะเป็นท่าเรือนะคะ นู่นฝั่งนู้น นู่นเห็นไหมคะ ลิบๆนู่นคือท่าเรือนะคะ เราจอดรถไว้ตรงนู้นเลย ลงบันได <laughs> ลงบันไดแคบมาก เดินต่อไปอีก
Musst du wieder hoch oder was?
ไหน
Die Leute sind wieder hoch.
ไปต่อ
Ja, die müssen ganz oben. Die dürfen, wo die anderen nicht rein dürfen. Muss irgendwo noch Kontrolle sein. Ey, das ist Wahnsinn. Das Ding ist Wahnsinn.
จ๊ะเอ๋ <laughs> วิวเมืองเหมือนกันนะคะเนาะสวยทุกมุม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวบนนู้น ชมวิว ฝั่งนี้ย้อนแสง ฝั่งนี้ วิวทะเลนะคะ แต่มันย้อนแสง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน นี่อีกห้องหนึ่ง นี่ ว้าว ขึ้นไปข้างบน ดู ปกติวิวมันก็จะเหมือนกันเนาะ นี่ เดินรอบเลย ให้ดูรอบเลยนะคะ นี่ มุมนี้เห็น หมดเลย นู่นทางเดินที่เราเดินมานะ <laughs> นี่